ไม่เอาช้อนมา
เลยนั่งลงกิน จานข้าวน้องมินอ่ะ
ไม่มินอิ่มแล้ว
เอามินจะมากินด้วยทำไมมินอิ่มแล้ว
มินอยากกินอันนี้อ่ะ
เอาจานรองที่รองคางนี่
มินจะมายุ่งกับเขาทำไมล่ะมิ
ส้มตำ
อยากกินอันนั้นน่ะ
นอิ่มแล้ว อันไหน
มินทอดไข่ให้หน่อยเร็ว ทำไข่เจียวแล้วชิมก่อนแล้วก็มาทำไข่เจียว มาชิมก่อน น้องมินทำไข่เจียวอร่อยนะแต่เก่า
แต่เดิม
รอ
เออใช่
แต่ตอนนี้ไม่
<laughs> หัดทำแล้วเราข้าวผัดยังทำอร่อยเลย
<laughs> ดีอย่ารู้ได้ไงว่ามันอร่อย
ข้าวผัดยังทำอร่อยเลย
คนก็ชมเกินไป
จะรออยู่ <coughs> รออยู่ รอไข่เจียว
ก่อนนะทำอ่ะ
รอไข่เจียว
คือลองอ่ะ
ว้าว ว้าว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  ยา มามามาไว้นั่นก่อน ไงฝีมือตัวเอง
โอ้
พอไหม
ไม่เป็นไร
ทำไมอันนี้มันมีรสชาติอันแรกไม่มีรสชาติป่ะ
นี่ใส่มะนาวไหม
ใช่อยู่
สงสัยเครื่องปรุงมัน ไม่ทั่วมั้ง อันนี้อร่อย อันนี้มีรสไม่มีรสชาติอะไรหรอกมีความหอมขึ้น ความหอมก็มีรสชาติอยู่นิดนึง
แค่นี้แหละไข่เจียว
ใส่ ซีอิ๊วขาวนิดเดียว
อันแรกไม่มี อันแรกไม่หอม ถ้วยเดียวกันไหม
เดียวกัน
นี่ตั้งน้อยกว่านี่
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งปิ๊งๆให้ยายทิพย์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ